โนวา ฮอนด้า โนวาเทน่า ฮอนด้า โนวา เอส นะครับ พูดผิดไปขออภัยด้วยเนาะ ที่มันสุดคือ มันมีคำว่าคุรุสภาตรงนี้ครับ โอ้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ ดูไปคร่าวๆนะครับ เป็นรถ น่าจะ มีอายุอานามเยอะหน่อยเนาะ น่าจะมียี่สิบกว่าปีขึ้นนะครับ ดุมหน้าเป็นแบบดิสเนาะ โอ้โหเก่าเก็บมากครับ เป็นรถของพี่ใกล้ๆบ้านนะครับ ยืมมาถ่ายแป๊บนะฮะ ทะเบียนนะครับ ไม่รู้ว่าภาษีพรบ มีหรือเปล่าไม่รู้ เดิมครับ แห้งๆ ชอบตรงนี้ครับโอ้โหสติกเกอร์เดิมๆครับ เบาะขาดนิดหน่อย น้ำหนักรถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ แกนอาจมีเชื่อมนิดๆแกนสตาร์ทมีเชื่อมนิดหน่อยนะครับ ท่อก็แบบ สนิมขึ้นนิดหน่อยไม่เยอะนิดหน่อยเยอะเลยนะครับ ไล่มาตรงนี้ก็ปลายยังสวยอยู่เนาะ ฮอนด้า โนวา เอส ครุสภา สวยครับ โอเคอยู่นะครับสภาพยังดูดีอยู่นะฮะ สตาร์ทติด ขี่ได้ครับเห็นพี่เขาขี่อยู่นะ ด้านหน้าเป็นแบบดิสด้านหลังเป็นแบบ ดัมเนาะ เครื่องไม่แน่ใจกี่ซีซีครับ ร้อยสิบหรือเปล่านะ หน้าปัดมีคำว่าครุสภาอย่างนี้เลยครับ โอ้โหเดิมสุดๆนี่กระจกไม่น่าจะเดิมฮะ ด้านหน้าไฟ ไฟเลี้ยวยังครบนะฮะ โหด้านหน้าไม่รู้เดิมหรือเปล่านะฮะ น่าจะเดิมนะสติกเกอร์อะไรติด อะไรมันสติ๊กเกอร์ สวยครับ สีน่าจะเดิมๆแห้งๆรวมๆโอเคครับ สวยครับ ฮอนด้า โนวา เอส คุรุสภา ไปดูเครื่องแห้งๆนะฮะ นี่ครับ แห้งๆ จะล้างมาหน่อยนะ ก็ดูสะอาด โอเคครับ ถือว่ารวมๆ น้ำมันอะไรไม่เยิ้มนะ ไม่มีเยิ้มฮะ โอเคครับ ขอบคุณครับ โนวา คุรุสภา โนวา เอส คุรุสภา นะครับ ฮอนด้า โนวา เอส คุรุสภา โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ